ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ นาดำหนึ่งต้นนะครับ นาดำมือนะครับ นี่ครับหลังจากที่ ลงมือปักดำไปแล้ว ทั้งหมดนะครับ สามไฮนะครับ นี่เป็นไฮสุดท้ายนะครับ ครับก็ได้ใส่ก้า แผนสำรองนะครับ นี่ครับเหลืออยู่สิบสองมัดนะครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าจะเอาไปดำ แปลงแรกนะครับที่เป็นตะกร้าหรือว่า <coughs> เอ่อ จะเฮ็ดแนวใดนะครับ ก็ คำนวณค่อนข้างจะ เป๊ะเลยแหละครับขาดเหลืออยู่สิบสองมัดนี่ถือว่า เออ เคินว่าเส้นยาแดงพาเปียดนะครับ ถ้าดำหลายคนนี่ก็จะไปทางบ่พอหมดแล้วครับ นี่ครับสำหรับแผนสำรองนะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ครับคิวต่อไปนี่แหละครับ จะเป็น ข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ จะดำอยู่ประมาณไฮหนึ่งนะครับใส่กาอยู่ร้อยเอ่อสามสิบมัดนะครับ อันนี้ให้ทีมงานเพิ่นมาถอนให้นะครับ ก็จะทำการปักดำมืออื่นครับสำหรับมื้อนี้วันที่สิบสี่ สิงหานะครับ สิบสี่สิงหา นะครับปีที่แล้ว แล้วเสร็จอยู่ที่สิบหกสิงหานะครับเริ่ม ปักดำยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ นี่ครับสำหรับปีนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ ซ้ำเก่านะครับซ้ำเก่า นะครับสำหรับพื้นที่ ก็เร็วขึ้นอยู่สองมือนะครับ ครับปกติก็จะดำอยู่ประมาณนี้นะครับเฮ็ดอยู่ประมาณ เอ่อ สองแปลงนะครับแปลงละห้าไร่ นะครับแต่ว่าปีนี้มาเฮ็ด หน้าเพิ่มอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ที่พื้นที่ประมาณสิบสี่ไร่นะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ ก็เพิ่งดำแล้วไปแล้ว สำหรับหอมขาววิสุทธิ์สองไห้นะครับ นี่ครับเป็นกาม ตัวใหม่นะครับเขียวๆนี่ครับแต่ว่าตัวนั้นเป็นกาเก่า การุ่นแรกนะครับส่วนรุ่นที่สองอยู่พุ่นนะครับ รุ่นที่สองหญ้าค่อนข้างจะหลาย นะครับแล้วก็เอ่อ กขยี่สิบสี่นะครับหรือว่าสกลเจ็ดสิบสองนะครับจะเป็นคิวต่อไป ตอนนี้ให้ ทีมงานเพิ่นถอนกาให้อยู่นะครับคาดว่าจะใส่อยู่ประมาณ สองร้อยมัดนะครับ สองร้อยมัดเพราะว่าเป็น มัดกาที่จ้างเพิ่นถอนให้นะครับ ครับก็ จะดำอยู่ประมาณ เอ่อสามไร่นะครับก็หกสามสิบแปดนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ ไร่หนึ่งใส่อยู่หกสิบมัดนะครับขึ้นไปนะครับสำหรับ มัดกาที่จ้างเพิ่นนะครับถอน นะครับแต่ว่าท่านเป็นมัดกาเจ้าของถอนเองก็อยู่ประมาณห้าสิบมัดต่อไร่นะครับ ครับสำหรับ แปลง ใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ตัวนั้นพื้นที่ประมาณสามไร่นะครับ สรุปแล้ว ทงนี้นะครับ ปักดำอยู่สองแปลงประมาณห้าไร่ นะครับตัวนี้ก็จะบ่เต็มปานใดนะครับประมาณไร่นิดๆแต่ไร่ ปลายๆบ่ถึงสองเต็ม แต่ว่าตีกลมๆ เป็น เอ่อ สองไร่นะครับ อันนี้ เคยปลูกไว้แล้วก็ สถิติอยู่ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกกระสอบนะครับ สำหรับไร่นี้นะครับ ที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกกระสอบ นะครับปลูกเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ส่วนข้างล่าง สี่สิบเอ็ดกระสอบนะครับเดี๋ยวมาติดตามเมืองว่า พันธุกรรมนะครับมีผลหรือไม่อย่างไรนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น นานหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับนานหาเก้าเบอร์สิบแปดทงนี้ นำไปแล้วประมาณไร่ครึ่งนะครับกาเหลือมา จากธงแรกอยู่หกสิบห้ามัด นะครับคิวต่อไป ก็จะดำ เอ่อข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับพูนคำให้ข้างบนครับที่สูบน้ำขึ้นใส่ไว้นะครับ ประมาณจัก สามงานนะครับ ใส่อยู่ สามสิบมัดนะครับ สามสิบมัด คาดว่าน่าจะพอนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็จะมา นี่แหละครับ แปลงนี้นะครับกับโซนนี้แถบนี้นะครับจะปลูกกขยี่สิบสี่หรือว่าสกลเจ็ดสิบสองนะครับ สำหรับพี่น้องหลายคนหลายท่านเพื่อนก็ ให้ความสนใจของทางหลายนะครับสำหรับสกล เจ็ดสิบสองนะครับหรือว่ากขยี่สิบสี่นะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ เพิ่งได้รับรองนะครับ จากกรมการข้าวปีนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับพื้นที่กับประมาณนี้หญ้าก็ขึ้นแบบไรครับตรงตัดก่อน นี่ครับ เอ่อกล้ากล้าเรือไอ้ข้าวเรือนะครับที่มาตกนะครับนี่ น้ำขังน้ำเซกับบ่ตายนะครับว่ามันสิตาย อันนี้เป็นข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ ข้าวเหนียวกีบเดียวคือตกเหลนนะครับมันเหลือก็เลยเสียดายก็เลย หวานเหลนนะครับแบบงามนะครับนี่แบบงามกว่าตัวนั้นอีกนะครับ ครับก็เลย มันหันขึ้นห้างเนี่ยนะครับก็ใส่ยุบหลายนะครับสามสิบมัด ก็จะประมาณนี้นะครับ ณตอนนี้แล้วเสร็จไปแล้วนะครับสองสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดและข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็จะ ให้มันแล้วอีก พันหนึ่งนะคือข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับปลูกประมาณ สามงานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันเหลือก็จะไปปลูกเพิ่มอีกจักหน่อยให้เป็นไรหนึ่งนะครับ ปลูกปลายนะครับเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวสูงนะครับ คาดว่าจะได้ใส่มือเกี่ยวเอา นะครับส่วน พันธุ์สุดท้ายนะครับจะเป็นพุ่นนะครับ ข้าวหอมสยามหรือว่ามะลิเตี้ยนะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ signature ของสาย ข้าวหอมมะลินะครับข้าวเจ้านะครับ นั่นก็จะปลูกอยู่ หนึ่งสองสามนะครับประมาณสามไร่ นะครับสามแถวนี่แหละครับ ครับก็จะปลูกบนสุดเนี่ยนะครับนี่ครับประมาณแถวละไร่ละไร่นะครับ ก็จะปลูกสามไร่เรียงกันเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตณวันที่ สิบสี่สิงหาคมหกเจ็ดนะครับยังดำนาอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ลุงอาปานาบาวทุกคนนะครับที่ยังดำนาอยู่คือกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ